ตรวจสอบสิทธิ์อ้อย โครงการช่วยเหลือเกษตรกรชาวไร่อ้อย รายละเอียดเป็นยังไงนั้นต้องฟังค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางเราห้องแชร์ข่าวค่ะ
กราบสวัสดีท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมทุกท่านมาพบกับเราห้องแชร์ข่าว วันนี้ห้องแชร์ข่าวก็มีข่าวสาระดีๆมาแชร์ให้พ่อแม่พี่น้อง
ชาวเกษตรกรได้รับฟังกันอีกเช่นเคย จะเป็นข่าวอะไรนั้นติดตามรับฟังและรับชมกันได้เลยค่ะ
ตรวจสิทธิ์อ้อยโครงการเงินช่วยเหลือเกษตรกรชาวไร่อ้อย เพื่อซื้อปัจจัยการผลิตในฤดูการผลิตปี สองพันห้าร้อยหกสิบสองทับสองพันห้าร้อยหกสิบสาม สำนักงานคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทราย ท่านสามารถเริ่มสอบถามได้โดยสแกน คิว อาร์ Code แอดไลน์ แล้วกดปุ่มยืนยันตัวตนบุคคลได้ที่เมนูเลยนะคะ ขอเชิญเกษตรกรชาวไร่อ้อยตรวจสอบเงินช่วยเหลือเกษตรกรชาวไร่อ้อยตามคู่สัญญาปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครม.เห็นชอบโครงการเงินช่วยเหลือเกษตรกรชาวไร่อ้อย เพื่อซื้อปัจจัยการผลิตในฤดูการผลิตปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ภายใต้กรอบวงเงิน หนึ่งหมื่น ล้านบาท โดยมีนโยบายในการให้ความช่วยเหลือเป็นสองกรณีคือ หนึ่ง กรณีวงเงิน หกพันห้าร้อย ล้านบาท เป็นการช่วยเหลือเกษตรกรชาวไร่อ้อยที่ส่งอ้อยเข้าโรงงานทุกราย รายละไม่เกิน ห้าพัน ตัน สอง วงเงิน สามพันห้าร้อย ล้านบาท เป็นการช่วยเหลือเกษตรกรชาวไร่อ้อยที่ตัดอ้อยสดเข้าโรงงานทุกตันอ้อย โดยเกษตรกรชาวไร่อ้อยที่จะได้รับการช่วยเหลือต้องจดทะเบียนถูกต้องตามพรบ.อ้อยและน้ำตาลทราย พศสองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด และได้ทำสัญญาส่งอ้อยเข้าโรงงานน้ำตาลก่อนเปิดหีบอ้อย กระทรวงอุตสาหกรรม โดยสำนักงานคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทราย เตรียมจ่ายเงินช่วยเหลือภายในเดือนมิถุนายน หกสาม ทั้งหมดนี้ก็คือข่าวที่ห้องแชร์ข่าวนำมาแชร์ในวันนี้นะคะ ตรวจสิทธิ์อ้อยโครงการช่วยเหลือเกษตรกรชาวไร่อ้อย เพื่อซื้อปัจจัยการผลิตในฤดูการผลิตปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หากมีความคืบหน้าอย่างไรนั้นทางเราจะนำมาแชร์ในโอกาสหน้า คลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรทุกท่าน หากท่านชอบติดตามข่าวในทุกๆวันก็อย่าลืมกดไลค์ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดแชร์ พร้อมทั้งกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางเรา ห้องแชร์ข่าว ขอบคุณค่ะ ท้ายนี้ก็ขอให้ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่าน จงมีแต่ความสุขกายสุขใจ พบกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางเรา ห้องแชร์ข่าวค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางเรา ห้องแชร์ข่าวค่ะ